สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นรถมอเตอร์ไซค์2จังหวะทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมี ฝาสูบนะครับของ DAT LS นะครับ เป็นฝาสูบงานเกรดนะครับ ฝาสูบสร้างนะครับ เทียบเท่าของแท้ได้เลยนะครับ งานก็จะเป็น เหมือนแท้ทุกอย่างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ของแท้เราหากันแทบไม่ได้แล้วครับ ถ้าหาได้ก็จะแพงมาก อันนี้จะเป็นฝาสูบเดิมนะครับ จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นรหัส KBAG KBPA นะครับ ก็สามารถใส่ได้ทั้ง DAT ทั้ง LS นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาสูบที่เราปรับแต่ง ทำการปาดมาแล้วนะครับ ปาด ปรับ CC นะครับ ตามลูกค้าสั่งนะครับ ว่าจะสั่งสเต็ปไหนนะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ ก็ได้หมดนะครับ อันนี้ปาดวัด CC มาแล้วนะครับ อันนี้ปาดเป็นลูก VR นะครับ ลูก 59 มิลนะฮะ ตรงนี้ วัด CC แล้วก็ 15.5 cc นะครับ ลูก 59 มิลครับ อันนี้เป็นฝาใหม่นะครับ ครับผม ก็ราคาอยู่ที่ 480 บาทนะครับ ส่งฟรีครับ ส่งฟรีทั่วไทยครับ อันนี้เราจะมาให้ดูนะครับ ว่าฝาที่เรา จะใส่กับเสื้อนะครับ อันนี้เป็นเสื้อ LS นะครับ เสื้อ LS นะครับ เดี๋ยวมาลองใส่ให้ดูว่ามันจะใส่ได้ง่ายไหมนะครับ นี่ครับจะใส่ง่ายๆเลยนะครับ นะครับ อาจจะ ติดขัดนิดหน่อยธรรมดาครับ ก็จะใส่ได้ง่ายเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจเรื่องอะไหล่2จังหวะนะครับ ทั้ง DAT LS KR ก็ inbox มาสอบถามได้ครับ ส่วนฝาสูบตัวนี้นะครับ 480 บาทนะครับ ยังไม่รวมปาดนะครับ ส่งฟรีครับผม สนใจก็ inbox มาได้เลยครับ สวัสดีครับ